สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nut 4 car นะครับ วันนี้นะครับพบกันอีกแล้ว เดี๋ยวจะพามารีวิว MG5 รุ่นนี้เป็นรุ่น Pro ราคาอยู่ที่ 669,900 บาทนะครับ ตัวนี้จะมีอะไรที่แตกต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้บ้าง เดี๋ยวผมพาไปชมพร้อมกัน มาเริ่มในส่วนของด้านหน้ากันเลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยกระจังหน้านะครับกันชนหน้าฝากระโปรงหน้าเป็นการดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยรวมถึงไฟหน้าด้วย กระจังหน้าของเขานะครับออกแบบเป็นแบบ 3D เป็นแบบ Digital Burning Grille ตัวนี้ก็ดีไซน์ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้น เวลาลูกค้าวิ่งต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับรถเนี่ยจะได้ระบายความร้อนได้ดี แล้วก็ตัวนี้ ค่อนข้างสวยนะ ออกแบบมาแบบว่าใหญ่มากๆเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบเงาๆนะครับก็คือออกเป็นโทนแบบว่าเหมือนโครเมียมกับสีทองผสมกัน ตัวนี้ให้อารมณ์ความรู้สึกแบบว่าเรียบหรูดูแพงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไฟหน้าด้านบนเป็นไฟแบบ daytime รวมถึงฉุกเฉินไฟเลี้ยวนะครับอยู่ด้านหน้าตรงนี้ทั้งหมดเลย แล้วก็ไฟด้านล่างตรงนี้ที่ลูกค้าเห็นกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟด้านหน้าเปิดปิดแบบอัตโนมัติด้วยนะครับ พร้อมระบบ Follow Me Home ติดให้นะครับ เวลาเราดับเครื่องนะครับ ตัวนี้ไฟก็ยังติดค้างให้อยู่ แล้วก็ตัวฝากระโปรงมีการดีไซน์ใหม่ ตัวเว้าตัวโค้งต่างๆ จะไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว เส้นสายของเขาเนี่ยจะดูสวยงามมากยิ่งขึ้น รวมถึงโลโก้ด้านหน้านะครับ ตัวนี้ตกแต่งให้เป็นสีดำเงาเลย เพิ่มความดุดันมากยิ่งขึ้นเลย ผมมองแว็บแรกเนี่ยรู้สึกว่ามันค่อนข้างหรูมากยิ่งขึ้นกว่าตัวเก่านะครับผมมาชมในส่วนของด้านข้างบ้างนะครับ ด้านข้างนะครับ ตัวนี้เป็นล้อขนาด 17 นิ้ว มาพร้อมกับยาง 215 50 R17 แล้วก็ล้อตัวนี้นะครับเป็นแบบดำเงาทั้งหมดเลย รุ่นก่อนหน้านี้นะครับจะเป็นดำปัดเหมือนโครเมียม แต่ตัวนี้จะเป็นดำล้วนนะครับ เพิ่มความดุดันมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับคาลิเปอร์แบบสีแดง ตัวนี้เป็นแดงจากโรงงานนะ สวยเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็กระจกมองข้างตัวนี้ ได้เป็นแบบสีดำด้วย ผมมีไฟเลี้ยวที่กระจกด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกระจกพับแบบอัตโนมัติด้วย กรอบกระจกนะครับ ทั้งรอบคันเลย ตัวนี้จะเป็นสีดำเงาทั้งหมด ฝั่งประตูก็จะเป็นตัว smart key นั่นเองนะครับ มีกุญแจอยู่ในระยะสามารถกดปุ่มตรงนี้ที่ประตูนะครับ มือจับสามารถเปิดเข้ารถได้เลย แล้วก็เวลาล็อกรถก็กดตรงนี้ได้เลย เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของท้ายรถบ้างนะครับ ท้ายรถนะครับมีการตกแต่งพร้อมโลปรับเปลี่ยนใหม่ค่อนข้างเยอะเลย รุ่น X นะครับมีสปอยเลอร์หลังสีดำเงาแบบนี้มาให้โลโก้ MG สีดำแบบนี้นะครับ โลโก้เนี่ยผมมองว่าสวยนะ เพราะว่าขนาดเขาไม่ได้ใหญ่มากนะครับกำลังพอดี แล้วก็ตัวโลโก้สัญลักษณ์ mg5 Pro ตัวนี้จะเป็นสีดำให้ด้วย ตกแต่งมาจากโรงงานเลย มีเซ็นเซอร์นะครับด้านหลังเซ็นเซอร์ถอยให้ 3 จุดเซ็นเซอร์กะระยะนั่นเองนะครับไฟท้ายของเขานะครับเป็นเอกลักษณ์มากๆ ปรับเปลี่ยนใหม่นะ ไม่ใช่แบบเดิมแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ LED ออกรูปแบบว่าเป็นตัว Y นั่นเอง เป็นแบบ LED เลยนะครับ เป็น full ด้วย แล้วก็ตัวด้านหลังนะครับ จะมีไฟตัดหมอกมาให้ทั้ง 2 ข้างเลย รวมถึงตัวท่อหลอกด้านล่างจะมีมาให้ฝั่งละ 2 รวมเป็น 4 นะครับ ท่อจริงของเขาจะออกอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้ ท่อจริงอยู่ด้านล่างตรงนี้ อันนี้เป็นท่อหลอกเฉยๆนะ แล้วก็ด้านล่างสุดตัวนี้เป็น diffuser นะครับ ตกแต่งเป็นสีดำบวกกับตัวโครเมียมที่ให้มาเพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้น ตัวท้ายรถนะครับของเขาเวลาเปิดเขาจะมีสปริงดึงขึ้นแบบนี้ จะทำให้รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ได้หนักเบานะครับผม ตัวด้านหลังนะครับเก็บงานมาค่อนข้างดีเลย มีพลาสติกหุ้มตัวเหล็กตรงนี้ให้ด้วย รวมถึงตัวพรมตรงนี้นะครับก็มี ตกแต่งให้สวยงาม ด้านท้ายรถนะครับกว้างขวางมากตัว MG5 แถมยังมีตัวชุดยางปะยางฉุกเฉินมาให้ด้วยนะครับอีก 1 ชุด เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะครับ ว่าตัวนี้มีอะไรมาให้อีกบ้าง มาชมในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระจกปรับขึ้นลงแบบอัตโนมัติ 1 ข้าง มาพร้อมกับตัวปลดล็อกรถแล้วก็ล็อกรถแล้วก็ตัวล็อกกระจกตัว MG เนี่ยจะล็อกกระจกฝั่งคู่หลังเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ตัวลำโพงเนี่ยตัวรุ่นนี้นะครับมีมาให้ทั้งหมด 6 จุดเลย พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ปรับสูงต่ำได้ แล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction ที่ฝั่งขวามือนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นในส่วนของ control เกี่ยวกับหน้าจอ หน้าจอกลางฝั่งคนขับนะครับมีขนาดอยู่ที่ 7 นิ้ว ไฟหน้าปรับสูงต่ำได้แบบ 3 ระดับเลย แล้วก็ตัวกระจกมองข้างสามารถปรับได้ที่ตรงด้านข้างตัวไฟสูงต่ำตรงนี้เลย ไฟเลี้ยวอยู่ที่ซ้ายมือ ไฟสูงต่ำอัตโนมัติปรับได้ฝั่งซ้ายมือเลย ตัว ขวามือนะครับเป็นในส่วนของปัดน้ำฝนด้านหน้านั่นเองเบาะฝั่งคนขับนะครับสามารถปรับได้ 6 ทิศทาง ฝั่งคนผู้โดยสารนะครับปรับได้แบบ 4 ทิศทาง หน้าจอกลาง Entertainment ตรงกลาง ตัวนี้มีขนาด 10 นิ้ว เป็นแบบทัชสกรีนด้วย แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นแบบใหม่แล้วนะ เป็นแบบ Apple CarPlay Android Auto นะครับแบบไร้สายแบบ Wireless นั่นเอง ส่วนตัวปุ่มเป็นแบบ One Touch สามารถ touch ได้เลย เปิดปิดเพิ่มเสียงเบาเสียง ปุ่ม Home อะไรต่างๆอยู่ตรงนี้ทั้งหมด ปุ่มไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้ รวมถึงตัวนี้นะครับยังมีตัวช่อง power outlet ให้ตัว 12 โวลต์สำหรับบางคนต้องการติดกล้องก็สามารถเสียบที่ตรงจุดบุหรี่นี้ได้นะครับ แต่สำหรับ MG5 ของเราตัวนี้จะมีตัว USB อยู่ด้านบนสำหรับใครที่ติดกล้องเนี่ยบอกเลยว่า ติดค่อนข้างง่ายมากๆ ผู้หญิงก็ติดเองได้ แค่มีสาย USB นะครับ เสียบปุ๊บ แล้วก็ลิงก์เป็นกล้องหน้าจอเป็นกล้องบันทึกหน้ารถได้เลยทันที มีที่บังแดดให้ 2 ฝั่งเลยนะครับผม แล้วก็มีที่เก็บแว่นตาให้ตรงกลาง มีไฟหัวเก๋งให้นะแล้วก็มีไฟเวลาเราเปิดประตูไว้นะครับ เรากดตรงนี้จะมีไฟนะครับ ตัวนี้เป็นไฟสีส้มนะ สีส้มอ่อนๆ จะได้ไม่ต้องแสบตามาก เป็นสีนวลๆนะครับผมมองได้แบบสบายๆนะครับ แล้ว signature ของเราเลยนะครับ ก็คือหลังคาสลูปสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบหลังคาสลูปบอกก่อนว่าหลังคาสลูปเนี่ยจะมีเฉพาะรุ่น X เท่านั้น ตัวนี้นะครับจะมีม่านให้ด้วยสำหรับบางคนที่มองว่าเอ้ยมันจะร้อนหรือเปล่า ปิดปุ๊บ ตัวนี้จะเป็นม่านช่วยชะลอแสงแล้วก็ความร้อน แล้วก็บวกกับตัวรถของเรามีการติดฟิล์มเซรามิกให้รอบคันด้วย รวมถึงหลังคาสลูปนะครับเราก็ติดฟิล์มให้ด้วย หลังคาสลูปใช้งานได้แบบนี้เลยก็คือกด1ครั้งผมกดให้ดูนะ แบบนี้ ปึ๊บ เปิดแล้วเรียบร้อยนะครับ เวลาปิดปุ๊บผมปิดให้ สำหรับใครที่ชอบแบบระบายกลิ่นแต่ไม่อยากเปิดหลังคาสลูปสามารถกดให้หลังคามันยกขึ้นได้ อันนี้ก็จะเป็นอีก step หนึ่ง ก็ลองไปใช้งานดูนะครับสำหรับใครที่ชอบตัวนี้ แล้วก็ตัวมือโหนเนี่ยตัวนี้นะครับมีมือจับให้ทั้งหมด 3 จุดเลยแล้วก็ตัวสาย belt นะครับตัวนี้เป็นแบบดึงกลับด้วย มาในส่วนของตัวระบบเกียร์บ้าง เกียร์ตัวนี้เป็นแบบ 8 speed CVT พร้อมระบบ Manual Mode นะครับสามารถใส่เป็นแบบเกียร์ธรรมดาได้ แล้วก็ตัวนี้นะครับยังมีเบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold ด้วยนะ ราคา 600,000 กว่าบาทนะครับ มี auto brake hold ให้ด้วย แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้ 2 จุด แล้วก็มีตัวที่วางของให้ด้วย ตัวดีไซน์ภายในเนี่ยผมมองว่า MG5 เนี่ยค่อนข้างสวยอยู่แล้ว เพราะว่าเขาดีไซน์มาเอาใจผู้ขับขี่เลย เพราะว่าหน้าจอแล้วก็คอนโซลทั้งหมดเนี่ย จะเอียงเข้าหาฝั่งคนขับ เวลาขับขี่เนี่ยเราก็จะมองเห็นได้ค่อนข้างง่ายขึ้น แล้วก็ตัว ดีไซน์คอนโซลต่างๆ เป็นแบบ diamond เป็นเหมือนเพชรนั่นเองตัวนี้สวยมากนะ แล้วก็จะเป็นสีเทานะครับ metallic ก็เวลาออกแดดตัวนี้จะไม่สะท้อนแสง แล้วก็ตัวเก๊ะนะครับ ตัวเปิดตัวนี้เป็นแบบ soft เป็นแบบ soft ด้วยนี่ตัวนี้ ก็ถือว่า MG5 ให้มาครบนะครับในส่วนของด้านหน้า เดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของด้านหลังบ้างนะครับ ว่าตัวนี้มีความพิเศษยังไงบ้าง ครับมาชมในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยของเราจะมีจุดยึด ISOFIX ให้ 2.2 เบาะแล้วก็ตัวเบาะด้านหลังเนี่ยสามารถพับได้นะครับแบบนี้เลย นี่นะครับ ก็สายแม่บ้านน่าจะประทับใจในส่วนของตรงจุดนี้ ในกรณีที่เราไป ซื้อของช้อปปิ้งนะครับ บางทีมีวัตถุหรือมีของนะครับที่ยาวตัวนี้ก็สามารถพับเบาะตัวนี้เพื่อเก็บบรรจุของได้มากยิ่งขึ้น แต่ถ้าใครไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ เราก็สามารถปุ๊บแบบนี้แล้วก็ล็อกได้เลยทันที ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ อย่างที่ผมบอกด้านหน้าเลยนะครับ มีมือตรงนี้ให้พร้อมไฟด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวที่แขวนให้ด้วย แล้วก็ตัว legroom ด้านหลังนะครับ บอกเลยว่า ก็เป็นพื้นที่ที่เหลือเยอะนะ นั่งค่อนข้างสะดวกสบายเลย ตัวนี้ยังมีแอร์ตอนหลังให้ด้วย ปรับแยกซ้ายขวาได้แล้วก็มีช่อง USB ให้สำหรับชาร์จแบตโทรศัพท์อะไรต่างๆ ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับในส่วนของ MG5 ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของขุมพลังเครื่องยนต์เขาบ้างนะครับ ว่าของเขาเนี่ยมีขุมพลังอะไรยังไงนะครับ มาในส่วนของกำลังเครื่องยนต์บ้างนะครับกำลังเครื่องยนต์ตัวนี้อยู่ที่ 1,500 ซีซี แรงม้าของเขานะครับอยู่ที่ 114 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 150 นิวตันเมตร จับคู่กับระบบเกียร์ CVT 8 สปีดนั่นเอง พร้อมระบบเกียร์ Manual Mode ด้วย สามารถเล่นเกียร์แบบเกียร์ธรรมดาได้ บอกเลยว่าตัวนี้เห็นแบบนี้เครื่องแบบนี้นะครับ ขับสนุกมากๆ แล้วก็ตัวน้ำมันของเขารองรับต่ำสุดเลยถึง E85 ลูกค้าสามารถเติมได้ถึง E85 เลยนะครับ E20 91 95 ได้หมด ความยาวของตัวรถเนี่ยอยู่ที่ 4,675 มิลลิเมตร ความกว้างของตัวรถอยู่ที่ 1,842 มิลลิเมตร ความสูงของตัวรถอยู่ที่ 1,480 มิลลิเมตร ฐานล้อหน้าถึงด้านหลังอยู่ที่ 2,680 มิลลิเมตร เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากที่ผมพาดูสเปครอบคันของ MG5 Pro ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าไม่ธรรมดา เพราะเขาปรับเปลี่ยนในเรื่องของโฉม หน้าตา ด้านท้าย ล้อแม็ก ในส่วนของภายในใหม่ทั้งหมดเลย บอกเลยว่าตัวนี้สวยงามมากๆ และก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีความกังวลในเรื่องของตัวนี้ขับดีไหมช่วงล่างดีไหมต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้เป็นตัวที่ขับดีมากๆ ยิ่งขับทางไกลเนี่ยลูกค้าจะได้สัมผัสในเรื่องของความนิ่มนวลของตัวรถ เพราะด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบ MacPherson Strut ตัวนี้นุ่มนะ นุ่มหนึบเอาอยู่แน่นอน แล้วก็ส่วนใหญ่ลูกค้าชมในส่วนของ MG5 มาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะครับ และตัวนี้ขับดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ระบบระบายความร้อนเนี่ยดีมากยิ่งขึ้น เพราะว่าได้กระจังหน้าขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็ราคาของเขานะครับ ในส่วนของรุ่น Pro ราคาค่าตัวรุ่น X เนี่ยที่ได้ซันรูฟได้ออปชั่นขนาดที่ผมรีวิวอยู่ ราคาค่าตัวของเขาเนี่ยอยู่ที่ 669,900 บาทเท่านั้นเอง แล้วก็รุ่น D สำหรับใครที่ไม่ชอบหลังคาซันรูฟรุ่น D เนี่ยราคาถูกลงนะครับอยู่ที่ 629,900 บาทเท่านั้นเองสำหรับใครนะครับที่สนใจโปรโมชั่น MG นะครับสามารถ inbox เข้ามาสอบถามผมได้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง หรือโทรเข้ามานะครับที่เบอร์ 080 957 9756 เซลล์นัดยินดีให้บริการนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะสัมผัสความแรงของรถ และอยากสัมผัสสมรรถนะของรถเรียนเชิญเข้ามาได้เลยนะครับที่โชว์รูม MG กรุงเทพสาขาลำลูกกาคลอง 4 หรือปักหมุดมาได้ที่ Big C คลอง 4 นะครับอยู่ติดกันเลย ตอนนี้โชว์รูมของเราย้ายมาตั้งอยู่ที่นี่นะครับก็ลูกค้าท่านใดผ่านสามารถแวะเวียนทานกาแฟก่อนก็ได้พูดคุยกันก่อนก็ได้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมนะต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็เน้นย้ำนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับมีจัดโปรโมชั่นอยู่ดาวต่ำก็มีนะครับ ดาวเริ่มต้นเพียง 5% ผมทำเป็นดาวศูนย์ให้ด้วย ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับโปรโมชั่น MG สามารถติดต่อผมเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้นะครับผมนะต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย